เทคนิคก็คล้ายๆไอ้พวกรถเวฟอะไรหมอบลมอย่างเงี้ยตัดกว่าถ้าคนไม่รู้อ่ะจะมาอยู่อย่างเงี้ย
อ่าเหมือนผมตอนแรกอ่ะ
ช่วงลมมันจะ มาทับตัวอยู่
เหมือนผมตอนแรกๆอ่ะ
แต่ถ้าหมอบอย่างนี้ปุ๊บลมมันจะแบบ ไปอย่างนี้
อ่า มันผ่านไปเลยวิ่งผ่าน
ส่วนแขนส่วนขาก็เก็บให้ดีแค่นั้นแหละ
ครับ ต่อไหม
ต่อเดี๋ยวขากลับ
นะ
โอ้โหฝุ่น ขากลับนี่รถโล่งๆก็ขี่เข้าถนนใหญ่ก็ได้ ถนนข้างในอ่ะ
ได้
เดี๋ยวพอขี่ไปปุ๊บเดี๋ยวก็ไปไอ้ทางไอ้อะไรเขาเรียกแยกปากธงชัยอ่ะเดี๋ยวพี่แยกกลับไปสีคิวนะ
อ่า ได้
มาลองดูสักรอบ ที่เหลือก็เติมลมอ่ะให้มันแข็งๆหน่อย
ครับ
ทางไหน
กลับทาง
โอเค มา
พี่
ฮะ
เดี๋ยวตอนใกล้จะแยกกันน่ะเดี๋ยวขอจอดถ่ายรูปรถหน่อยนะ
ได้ อันนี้ก็ขี่ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในแล้วก็ยิงตรงขึ้นไป เผายางสักนิดนึงก่อน
ขี่ไปก่อนเนาะ
ขี่เล่นๆไปก่อนเดี๋ยวเผายางแป๊บนึง
ได้
เบิร์นยาง อยากทำบ้างไหม เบรกหน้าให้ แต่ไปตอน รถมันต้องวิ่งไปหน่อยวิ่งนิดนึงสักประมาณ 2-3 กิโล จากนั้นกำเบรกหน้า
อ๋อ
ให้แรงๆแต่ว่าไม่ใช่ล้อล็อกนะ
อ่า
จากนั้นบิดคันเร่งเลยไม่ต้องกลัว ส่วนคลัตช์นี่ก็จะปล่อยปื้ดไปเลยก็ได้แต่ระวังหน่อยก็ดี เดี๋ยวดูพี่ก่อนก็ได้ เนี่ย มาถึง ก้มหน้ามาอย่างนี้ ก้มหน้ามาอย่างนี้ กำเบรกแล้วก็บิดคันเร่ง ฝึกไป <laughs> น้องมาอย่างนี้เลยตัวน้องมาอย่างนี้เลย
อ๋อโน้มลงไปเลย
นั่นแหละ กำเบรกนิดนึงแล้วก็บิดแรงๆ แนะนำให้ฝึกกับพวกที่ว่าถนนมีดินอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะจับได้เองอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
โอเคขี่ไปก่อน เดี๋ยวมันมีทางเข้าก็เข้าเลยนะ มา จอดออกตัวดักไบเลย จอดออกเลยจอดออก เดี๋ยวรอรถก่อน นะตั้งท่าเลย ให้เรากดแต่เลย3 ครั้งนะ เป็นไง
140
เพิ่มขึ้นเยอะมาละหมอบเงี้ย
เยอะเยอะ
นั่นแหละที่เหลือก็คือเติมลมยางให้มันแข็งๆอย่างที่พี่บอกอ่ะ
อ่าอ่า
พี่เติมหน้า29หรือ30ก็ได้
อ่า
หลังนี่ 32แต่ยางมันจะรับได้ข้างหน้านี่มันรับได้32ข้างหลังรับได้35หรือ34จะเติมเกินนี้ก็พอ
อ่า
มันจะแรงขึ้นแล้วก็เติมน้ำมัน20จะได้เยอะกว่านี้
ได้ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
มาสายคู่กันเลย มา
ครับ ขออีกรูปหนึ่งพี่
เอาเลย เอากี่ลูกเลย
พี่น่าจะทำสติกเกอร์แจก
โอ้ไม่มีทุนทำ
อ๋อ
<laughs> หมอบสุดไม่ได้ติดพุง ติดไอ้พวกนี้
ผมติดกระเป๋า
ถ้าคนตัวเล็กๆนะหมอบแบบลาไปอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เคยเห็นบางคลิปใช่ไหมที่ว่าแบบมันจะมีพวกรถแต่งเนี่ยนอนหมอบ
อินโดอ่ะ
ฮะ
อินโดนอนขาชี้เลย
นั่นแหละ พวกนั้นอะไม่โดนลมเลย
เออ
แต่เราเอาแค่นี้ก็พอ
ใช่
วิธีหมอบ Exciter เนี่ยแหละมีหลายคนถามว่าเอ้ยเอาไปขี่ทำไมถึงได้แค่120
ใช่
125 หมอบไม่เป็นกันหมอบไม่ถูกวิธี
อืมอืม ใช่ ผมแบบ104ครั้งแรกได้104เลย104กับตาครั้งแรก ครับโอเคครับพี่สวัสดีครับพี่กรณ์
มาที่เจอกันใหม่
ครับเจอกันวันที่14ก็ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวมาแข่งกัน
ได้
<laughs>
พี่กรณ์สวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย
ครับ
ขับรถดีๆล่ะ
ครับ
อ่ะสงสัยต้องไปลดน้ำหนักมันติดพุงจริงๆอ่ะพี่มุดไหมพี่หมอบได้แค่เนี้ย
เออ
เห็นไหมมันติดพุง
เออเออ
ติดของแล้วก็ปีกหมวกเดี๋ยวมันจะไปโดนด้วย
อ๋อ
โอเคไปละ
ครับครับ ขับรถดีๆครับพี่
อ่า